โอเคมากราบสวัสดีสวีดัตยามดึกกันเช่นเคยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของกลับบ้านเล่นเกมนะครับ ครับวันนี้เราก็อยู่กับฮีโร่อย่าง Fennik นะครับผมมาในสายของ jungle นะก็จะเอา Fennik มาฟาร์มป่านะครับในเกมนี้ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น skin อวกาศนะครับสวยผมชอบนะตอนนั้นไม่รู้ได้มาได้ไงแต่ว่ารู้สึก ได้มาราคาไม่แพงเออถือว่ามันสวยมากอ๋อไอ้นั่นไงกิจกรรมที่เขามีเลื่อนเลื่อนเลื่อนอันนั้นนะ เลื่อน skill ที่แบบเป็นจากฮีโร่ จาก epic กลายเป็น legend จาก legend กลายเป็นอะไรพวกนั้นอ่ะเออตอนนั้นรู้สึกว่าใช้ ส่วนลดตรงนี้มาก็ถือว่าสวยดีเหมือนกันนะครับ สำหรับ Fennik ใน patch นี้นะครับผม ในซีซั่นยี่สิบ นี้ก็ถือว่า เป็นอีกตัวหนึ่งใน carry ที่น่าหยิบมาฟาร์มนะครับเพราะว่าด้วยหลายๆอย่างในเกมที่แบบการเดินป่าที่เปลี่ยนไปในการ เดินเกมอะไรพวกนี้นะครับการเก็บพวก creep โอ้ทำไมเมื่อกี้มันตีไม่โดนวะโอ้ ในการเก็บพวก creep ป่ามังกร Dark Slayer อะไรพวกนี้ ค่อนข้างจำเป็นนะครับหนึ่งคือจะเรียกเงินให้เพื่อนได้แล้วก็เรียก buff ต่างๆได้นะครับอย่าง Dark เราก็จะได้ buff ตีป้อมอะไรพวกนี้ใช่ไหมแล้วก็ ไอ้พวกมังกรเราก็จะได้เป็นเปอร์เซ็นต์ในการตีที่แรงขึ้นนะอืมซึ่งผมคิดว่าก็ Fennik ก็น่าจะเหมาะกับใน patch นี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่เก็บพวก creep พวก monster ป่าอะไรพวกนี้ค่อนข้างไวแล้วก็การเดินเกมแบบถ้าใครอยากแบบเน้นสายแบบ เอาตังค์ให้เพื่อน เก็บป้อมอะไรพวกนี้ก็ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับสำหรับเออผมก็ว่าก็ลองหยิบมาเล่นดูนะครับ ก็เซตของผมก็จะออกประมาณนี้นะครับจะเป็นธนูตีไวคีสองอันแล้วก็มุลาไว้เจาะพวกแท้งนะครับแล้วก็ตายเกิด นะครับตามนี้ส่วนรูนผมก็จะใช้เป็นรูนคีสิบหกนะครับสำหรับสายคีทั้งหลายแล้วก็ พลังแฝงก็จะเป็นตายเกิดแบบ ในนาฬิกาทรายมานะครับโอเคครับเดี๋ยวจังหวะนี้มาเอา อืมโดนซาต้าโฉบไปเสียดายจัง โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาอันนี้ก่อนซาต้าน่าจะได้แหละสวยครับผม รูปแบบการเดินโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> โอ้ยเก็บห้าว่ะสวย เทเลอร์เราโอ้ ถือว่าเริ่มเกมได้ดีครับ นอกจากถึงว่าเราจะเสียมังกรไปแต่ก็ได้คิวฝั่งตรงข้ามมาเกือบหมดเลยนะ โอเคมาเอา buff ตรงนี้ก่อน ก็รูปแบบการเดินเกมของป่าใน patch นี้นะครับ ที่เขานิยมกันก็จะส่วนมาก จะเริ่มจากฝั่งตรงข้ามของ Dark ก่อน หรือก็คือฝั่งเดียวกันกับพวกมังกรนะ สมมุติอ่ะมังกรอยู่ฝั่งซ้ายบนใช่ไหม ผมก็จะเริ่มจากซ้ายบนก่อนก็คือ buff ฟ้าแล้วก็มา buff แดงตรงนี้นะครับ พอมา buff แดงเสร็จเราก็จะอ้อมไปเอามังกรเล็ก เพราะว่าหนึ่งคือมังกรเล็กมันได้ทั้งเลือดแล้วก็ได้ทั้งเงินด้วยนะครับ ค่อนข้างจะ เกิดไวเลยสำหรับเอ่อพวกสาย แบบ jungle นะ เพราะ jungle เดี๋ยวนี้การเขาเรียกว่าแบบ การที่คุณไป trade lane คนอื่นเขาบางทีมันต้องแบ่งเปอร์เซ็นต์แล้วเราได้เงินน้อยลงเนาะ เราก็เลยต้องมาเอาพวก monster พวกนี้ ปล่อยขึ้นนะครับ พวก Dark เลยพวกมังกรอะไรพวกนี้ก็ถือว่า จำเป็นนะครับสำหรับ patch นี้ ส่วน Fennik ก็ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นตัวที่ตอบโจทย์สำหรับการมาเอาพวก object พวกนี้นะครับ เพราะว่าหนึ่งคือมันเป็นตัวที่ เอ่อ เก็บเก็บไปพวกนี้เร็วมากเลยนะ แบบเวลาคุณจะเคลียร์ creep เอยคุณจะเอาพวก monster ป่าเอาป้อมนี้มี Fennik อยู่อย่าเผลอแป๊บเดียวนะคือป้อมแตก แต่ก็เสียอย่างหนึ่งครับ Fennik คือตัวมันบางมาก บางแบบบางบางแบบ ผมว่าน่าจะบางสุดใน carry หรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่มันบางจริง ก็เลยมีต้องมีอะไรต้องมีแท้งดีๆช่วยยืนนะครับ โอ้ยขอโทษเอเลอร์คือแบบ อืม ผมฆ่าไม่โดนว่ะเมื่อกี้เสียดาย เดี๋ยวเราแก้มือให้เราแก้มือให้แน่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 ปิดทางปิดทางปิดทาง สวยงามครับเอเลอร์นายจะไม่ตายฟรีขอบอกเดี๋ยวผมได้ธนูมาแล้วนะครับรองเท้าตีไวก็ได้มาแล้ว แล้วก็ตอนนี้มี buff มังกรครับ ไม่ใช่เป็นปัญหาของ Fennik เลย Fennik สามารถจัดการได้ตรงนี้โอเคครับเดี๋ยว skill รัวๆก่อนนะครับผม ผมไม่แน่ใจว่า patch นี้ไม่ได้ patch นี้นะในเกมนี้ผมอาจจะตั้งค่าปุ่ม Fennik แบบ น่ารำคาญนะบางทีแบบ ผมน่าจะตั้งตัวเขาเรียกว่าอะไรนะแบบเออเลือดที่น้อยสุดแล้วน่าจะโจมตีตัวนั้นนะแต่บางทีแบบพอผมออกจากระยะมันไปหน่อยแล้วมันไม่ยอมโจมตีให้ว่ะบางทีกดเนี่ยกดตี creep อะไรก็แล้วนะแต่นี่มันจะตี creep ที่เลือดน้อยมันไปตี creep ตัวที่อยู่ใกล้สุด <laughs> อันนี้ผมต้องลองไปปรับใน ในนั้นดูในไอ้ตั้งค่าแล้วเดี๋ยวไวโอ มันจะมาเอา buff ทำไมแล้วทำไมไม่ช่วยเพื่อนข้างบนไบโอ โอ้ อ้าวแล้วดูมันออกของแต่เมื่อกี้โอ้โหไวโอเอ้ย โอเคมาเอา มังกรก่อนนะครับไม่รู้จะได้ทันหรือเปล่าแต่ที่จริงสำหรับ Fennik ก็น่าจะไหวอยู่ครับถ้าเพื่อนมาช่วยเพื่อน ว้า โอเคไปฟาร์มต่อนะครับผมจังหวะแล้วก็ เก็บ พวกอืมนั่นไง เรียบร้อย จะไปฆ่าเขาแล้วทำไม ไวโอมันไม่ไปเลนไม่ไปเลนบนเออนี่ไม่เข้าใจอยู่ดีก็มา <laughs> โอ้โหแม่งคราวนี้เกมงานหยาบแน่ๆตานี้ดูทรงละเมื่อกี้อุตส่าห์นำนำอยู่สวยๆโอเคครับซาต้าเราเก็บงานสวยครับฟลอเรนติโนโดนฆ่านะครับ เล่นป่าก็ต้องรอจังหวะสุดท้ายเลยนะครับให้เพื่อนเขาบวกไปก่อนแล้วเราก็ค่อยไปตุ๋ยข้างหลังต่อ แต่ฟินิกซ์นี่ต้องอยู่หลังจริงๆเลยครับเอามั่นใจแล้วว่าเราเข้าไปเราต้องฆ่าได้นะอย่าเข้าไปบวกตรงๆเด็ดขาดฟินิกซ์เพราะว่าตัวมันบางมาก อืมเดี๋ยวนะได้ไหมโอ้ยมันข้างไวและข้อเสียอย่างหนึ่งของฟินิกซ์ก็คือตัวมันแบบในการโจมตีปกติเวลาเก็บ stack นะมันค่อนข้างใกล้นะเวลาจะยิงทีแล้วกลายเป็นว่าตัวมันต้องเข้าไปอยู่ใน team fight และ team fight นั่นคือเราต้องมั่นใจว่าเราได้ยิงฟรีนะถ้าแบบไม่ได้ยิงฟรีผมแนะนำ ulti อะไรก็ออกมาเลยก็ได้ครับไม่ต้องไปสู้หรอกมันเล่นยาก อุ้ยเดี๋ยวซาต้าโอ้โห นี่ไงพูดปุ๊บเป็นไงทุกคนบินโฉบถึงใจแล้วไวโอมึงไปแย่ง buff แดงทำไมวะข้างล่างงั้น ไม่มาช่วยเพื่อนด้านบนวะโอ้โหแม่ง สุดสุดตีนจริง อ้าวอ้าว มันมีอะไรแย่กว่านี้อีกไหมเอเลอร์เอเลอร์ออก โอ้โห เอ เอฟ เค ครับ อือหือ อีกคนนึงออกอีกคนนึงเล่นอะไรไม่รู้เยี่ยมไปเลยตานี้ อย่าหาทำเด็ดขาดครับคนที่มาดูช่องผม ถ้าคุณยังมีจิตสำนึกในการเล่นเกมอะอย่าเกรียนอย่างนี้ใส่คนอื่นนะมันเป็นอะไรที่ไม่น่ารักเลยเนี่ยเอ้ย เฮ้ยผมน่าจะโอ้โหคือจะบอกว่าคีปเมื่อกี้เลือดน้อยกว่าเลยอื้อหือ ฟ้าหนีไปเลยเสียดายเลย โอ้คือแบบแย่มากอะ เล่นอะไรก็ไม่รู้แล้วเจอบ่อยมากช่วงนี้เฮ้ยอาญาได้นะอาญาน้องไม่มี skill ในการหนีเท่าไหร่ อ่าเสร็จเลยอาญา เป็นหนึ่งตัวละครนะครับที่คุณต้องเดินกับเพื่อนจริงๆเลยอาญาถ้าเดินคนเดียวมีแต่ตายกับตายเป็นไปได้นะเกาะหัวทั้งเกมยังดีกว่าลงมาเดินเองคนเดียว ไม่งั้นแบบ ตัวคุณทำอะไรไม่ได้คุณมีหน้าที่แค่ support แล้วเสือกบางอีก เออเกาะหัวเพื่อนไว้ดีที่สุดครับอาญาอย่าเที่ยวแบบมาเดินคนเดียวไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ เอ๊ะได้ dark มาแล้วนะครับผม เนี่ยชอบที่ตรงนี้ของฟินิกซ์ที่แบบมันมีประโยชน์ก็ตอนที่เราต้องการเก็บพวก buff ต่างๆเก็บพวก monster ป่าต่างๆฟินิกซ์แบบ ถ้ามีตัวยืนดีให้กว่านี้นะไม่ใช่ตานี้นะ มันน่าจะเป็นอะไรที่แบบฝั่งนั้นแบบแทบไม่ได้เกิดเพราะเราแบบแย่ง buff แย่งอะไรมาหมดเลย ถ้ามีเพื่อนรู้ใจก็ดีไปครับสำหรับเกมนี้มันจะได้แบบช่วยทำให้ตัวฟินิกซ์ เล่นง่ายขึ้นมาหน่อย เฮ้ยผมข้ามได้ไหมวะอื้อหือ อู้มันแรงจังวะ โอ้ชุดเดียวเอง เอาแล้วเกมผมว่าเริ่มมีปัญหาแล้ว ส่วนไวโอมันก็ยังไปแย่ง แล้วมันออกของอะไรวะนั่นน่ะไวโอ แล้วไปแย่ง แย่งคิวผมแย่งคีปผมหมดเลยวะ สุดยอดครับ เกมนี้คุณภาพจริง ถ้าชนะนี้แม่งโคตรปาฏิหาริย์แล้วแหละ <laughs> คืออะไรกันครับเนี่ย มันเล่นอยู่สามคนนั้นซาต้าเอยซูเปอร์แมนกับผมเนี่ย และที่เหลือนั่นน่ะออกตัวหนึ่งแล้วก็ไปโซโล่คนหนึ่งเออดีเยี่ยมไอโบตัมมึง <laughs> หาทำเด็ดขาดครับ พฤติกรรมอย่างนี้ โอเคครับ เอ่อ ต่อไปเป็นตัวคิตีไวนะครับ ผมจะออกมาก่อนนะ เราได้ดาบคีมาแล้วแหละ ก็น่าจะตีดีขึ้นมาหน่อย นี่แหละแต่เสียดาย Fennik มันต้องเข้าใกล้นะครับ ถ้ามันไม่เข้าใกล้แล้วการเก็บ stack มันค่อนข้างลำลำบากอะ โอเคมันอุตส่าห์ไป solo queue ได้อีกแม่ง ได้คนเก่ง โอเคครับ เรามาเอา buff ตรงนี้ก่อนนะ ทันไหมวะ อุ้ย เดี๋ยวพอเล่นมา โอเค ผมว่างานหยาบแล้ววะ น่าจะไม่ได้ อ่ะบอกพอมันจะเกิดมันก็เกิดจริงเว้ย แต่จริงๆนะ ผมก็ยังไม่ค่อยชอบอยู่ดีในเรื่องของระบบของภาคนี้ อย่างที่ผมบ่นไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้คือแบบ เหมือน มันเราจะรู้ จากในการเล่นเกมเลยครับว่ามันจะมีคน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 หนึ่งหรือว่าใครก็ตามที่เล่นในทีมเราที่มันจะมีพฤติกรรมแย่ๆมาตลอดทั้งเกม อาจจะโยนบ้างอาจจะ แบบ เล่นอะไรก็ไม่รู้นึกออกไหมแล้วอยู่ดี มันอาจจะฟุกหรือมันอาจจะโชคดีที่มันไปฆ่าแบบ ฆ่าฆ่าตัวที่แบบเออมัน มันเก่งฝั่งนู้นหรือว่าไป shutdown ได้ไงทำให้แบบเปอร์เซ็นต์ของมันนั้น ดีขึ้นไงแบบมัน shutdown เพื่อนได้เว้ยมันมีแบบผลงานอย่างเงี้ยแล้วพอวันในจุดที่เราต้องไปรายงานพฤติกรรมมันก่อนหน้านี้แม่งมันไม่ให้รายงาน จี เอ็ม งงมากคือแบบ เฮ้ยมันวัดกันแบบถ้าผลงานมึงทำผลงานได้ดีอย่างงี้คือได้เหรอแต่พฤติกรรมมึงแย่อะ มันก็ต้องมีรายงานถูกไหมอันนี้เล่นอะไรเดี๋ยวแบบ เดี๋ยวผมลองดูไม่เชื่อเดี๋ยวผมลองรายงาน ท้ายเกมให้ดูว่าเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเมื่อกี้ทุกคนเห็นนะว่า ไว โอ มันเล่นยังไงตอน ต้นต้นเกม และคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูตอนท้ายเกมครับว่าผมจะรายงานมันได้หรือเปล่า คือแบบอืมสุดจริงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมไม่ยิงโอ้โหโอ้โหเสียเลย เดี๋ยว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 ทำไมเมื่อกี้ตัว Fennik ผมไม่ยิงวะ อืมสงสัยอินเทอร์เน็ต Dark น่าจะเอาได้อยู่ครับผมจะได้เอาเขาเรียกว่า buff buff มังกรมาให้เพื่อนด้วยนะ แต่ที่จริงแบบเปอร์เซ็นต์ที่เขาจะเอาพวก buff พวกนี้ครับก็คือไปเอามังกรเล็กก่อนใช่ไหมแล้วก็วนกลับไปเอามังกร Abyssal Dragon ก่อนแล้วก็ค่อยกลับมาเอา Dark นะมันจะดีกว่า ให้มันเก่งแบบตอนต้นเกมไปโกรธใครมาอีกวะเนี่ย <laughs> ตัวน่ารำคาญอยู่แล้วไวโอไม่น่ารักเลย เขาน่าจะไม่ต้องมีเรื่องกับใครสักคนมาเลย หาเรื่องนี่โอ้เดี๋ยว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 โอเคปล่อยทักมาก่อนเดี๋ยวโดนไอ้ฟอร์เรนมันกด อ่าถูก เอ เอฟ เค เรียบร้อยเดี๋ยวค่อยรายงาน error มันด้วย โอเคน่าจะดันได้อยู่นะครับตอนนี้ สวยดันมาสวยครับดันมาสวยอ่าเรียบร้อยอาญาน่าจะได้ด้วยเหมือนกัน โอเคมาดัน creep ครับดัน creep ได้นะได้นะได้นะ ช่วยได้อยู่ช่วยได้อยู่ damage ถึงอยู่โอเคมันเบรกรอบ yes ติดคีเรียบร้อยครับ เก็บป้อมนี้ก่อนมา ป้อมป้อมนี้ได้ไหมน่าจะได้แหละ carry อยู่สองตัวโอเคซาต้าบินไปโฉบไปว่าเมื่อกี้ อืม ยิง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  yes สวยงามมาผมจบเกมเลยก็ได้ คือแบบถ้าปล่อยไว้มีเปอร์เซ็นต์สูงที่เราจะแพ้ว่าแม่งออกไปแล้วหนึ่งแล้วก็บวกกับ เล่นอะไรไม่รู้อีกคนนึงแล้วไปหาเรื่องเขาด้วยเออเยี่ยมออกไปก่อนนะ รีบจบไปก่อนโอเค victory ครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันอย่างที่ผมบอกไหมผมจะลองรายงานในตัว ไว โอ ดูพฤติกรรมมันนะ โอเค เอ็ม วี พี ก็ได้แต่ตัวซาต้านะครับผมเขาเล่นดีมาตลอดทั้งเกมเลย เอได้กระจกเงาหมื่นบุปผา ขมุย อ่าโอเคฟินิก โอเคครับได้ลำดับที่สามนะ เอ เอฟ เค เดี๋ยวรายงาน error ก่อนนะแล้วก็แม่งโบตันมึงโอเคเดี๋ยวลองดูนะ เดี๋ยวนะ เอ เอฟ เค โอเคคนนี้เรารายงานได้มันมีแบบให้เห็นอยู่แล้วแล้วเอามาดูไอ้โบตันมัน เมื่อกี้มันมีพูดคำหยาบนะเห็นไหมกำลังตรวจสอบผมงงกับมากกับ จี เอ็ม ทำไมทำอะไร คุณเห็นพฤติกรรมของเขาไหมครับเมื่อกี้ถ้าคนที่ดูแล้วมาเป็นพยานให้ผมนะว่าเฮ้ยมันเล่นอะไรของมัน นึกออกไหมเมื่อกี้เออเนี่ย รายงานมันก็แค่นั้นครับไม่มีประโยชน์เลยคือเฮ้ย มึงเล่นไม่ดีทั้งเกมแล้วอยู่ดีมึงแค่ฆ่าตัวที่แบบ มันมีประโยชน์แค่นั้นเหรอเออตลกจริง โอเคครับก็ประมาณนี้สำหรับการเล่น Fennik นะตอนนี้ช่องผมก็แบบ พยายามจะทำให้มันสม่ำเสมอนะครับก็ ฝากด้วยนะครับผมมาเจอกันใหม่คลิปหน้า see you ครับ